ครับ สวัสดีครับผมช้างครับ 5G อเมเครื่องจักรกลอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้พามาดูรถขุด Kubota kx91-3 นะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ที่กำลังไม่มีลูกค้านะครับกำลังจะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับสำหรับคนที่หารถอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ผมมีตอนนี้นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษก็คือ 1 ก็คือสีเดิมเหมือนเดิมนะครับ เก็บรายละเอียดให้นะครับ โซ่ใหม่อะไรใหม่ ชั่วโมงการทำงานน้อยมากครับ 2,000 นิดๆเองครับคันนี้มากับพร้อมสีเดิมครับ แล้วก็เป็นขนาดรถ 3.2 ตันนะครับ <coughs> ยี่ห้อคูโบต้าที่เราขายดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรีวิวกันรอบๆเลยนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไง ก็สภาพโดยรวมก็ยังถือว่าสวยนะครับ ก็สีเดิมนะครับ สีผานเดิมหมด มีจุด ปะทะดิน มีรอยถลอกเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ตรงผานนี้เป็นรอยปะทะดินโซ่ <coughs> นี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยครับ เป็นหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็เปลือง sprocket นะครับ ให้ใหม่ครับ roller นี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ 5 ลูกนะครับ แล้วก็ตีว่าช่วงล่างเนี่ยใหม่ 99%นะครับ ส่วนเรื่องระบบต่างๆคันนี้มาพร้อมกับความเดิมสนิทครับ เพราะว่าไมล์การทำงานน้อยมาก มีบริการจะส่งให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ เบาะเป็นเบาะสปริงนะครับ สามารถปรับน้ำหนักตามคนนั่งได้ แล้วก็ <coughs> หน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ มีมอเตอร์คันเร่งเป็นแบบหมุนนะครับ แล้วก็ กุญแจบิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มลายเจาะกระแทกก็อยู่ตรงนี้นะครับ ความเดิมของเขาก็จะอยู่ที่ระดับดีเลยนะครับพรม รองพื้นนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับรองพื้นเปลี่ยนให้ใหม่ดังสิ่งพิมพ์นี่เอาไปลองเฉยๆนะครับ นี่ ใหม่ยังไม่เคยเหยียบเลยครับ อันนี้จะเป็น control เขานะครับเขาเรียก control สั้นนะครับ เป็น control น้ำมัน ก็จะมีปุ่มกดนะครับ เนี่ย ปุ่มกดอยู่4ปุ่ม ผลักซ้ายผลักขวาครับเนี่ย <coughs> ผลักซ้ายผลักขวา เดิมสนิทครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลยครับ รถเดิมๆเครื่องแห้งๆครับคันนี้ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ลองเข้ามาชมเข้ามาสอบถามของร้านผมดูได้นะครับ ของผมจะอยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ให้ดูกันเลยนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไง <coughs> ต่อไปก็จะพาชมเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ของคูโบต้านะครับคันนี้เครื่องยนต์คูโบต้า เดิมเดิมสนิทเลยนะครับคันนี้เดิมสนิทเลยเนี่ย ไม่เคยมีรอยแกะ ใด ๆ เลยนะครับหม้อน้ำแผงน้ำมัน ต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ฝายังเป็นฝาเดิมหมดนะครับ นี่ภาพโดยรวมก็ยังเดิม รอยม้าก็ยังอะไรยังอยู่ครบหมดนะครับคันนี้เป็นรถเกรด A นะครับคันนี้รถเกรด A ราคาอยู่ 400,000 ปลายๆครับรวมจัดส่งสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจรถเกรดพรีเมียม ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ก็จะเป็นคันนี้เลยครับ ขนาด 3.2 ตันครับ ยี่ห้อนี้แบรนด์นิยมของเรา นี่พวกแพ control อะไรสายก็ยังเป็นของแท้นะครับ สายแท้ รอย mark ยังอยู่ครบนะครับนี่รอย mark ยังอยู่ครบปั๊มเดิมครับไม่เคยแกะเลย แห้งๆครับแห้งๆเลย ชั่วโมงการทำงาน 2,000 นะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ลองเข้ามาจับมาจองดูได้นะครับ เข้ามาจับมาจองดูได้ <coughs> มีให้เลือกชมอยู่ 4-5 คันครับ สภาพนี้นะ 4-5 คันสภาพนี้งบน้อย งบมากลองเข้ามาดูกันได้นะครับ ราคา แต่ละคันจะไม่เท่ากันนะครับ ต่างกันเล็กน้อยครับ ขึ้นอยู่กับ สภาพครับ แล้วก็รายละเอียดของการที่ให้ลูกค้าสั่งเราเก็บงานครับ ราคาก็เลยแตกต่างกันไป ตัวนี้รถพร้อมส่งมอบครับ สถานะจอดอยู่ที่ร้านครับผม ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ นี่ <coughs> สีเฟรมอะไรต่างๆ ก็ยังเป็นสีเดิมเลยนะครับเนี่ย สีเดิมสติกเกอร์ยังอยู่ครับนี่สติกเกอร์เขาเห็นไหมเหลืองๆสีเฟรมแท้ๆครับ ตัวเดิมๆซ้ายขวาโซ่ใหม่ โซ่ใหม่ป้ายแดงครับ ไม่เคยเดิน มูลค่า 24,500 บาทครับโซ่อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่ซ้ายขวา รวมแล้วเลิกแล้วเกือบ 30,000 มุกิยังเป็นมุกิแท้ครับ นี่มุกิแท้ สีสันแล้วยังอยู่ครบ รายละเอียดต่างๆแท้หมดครับ แท้สนิทเลย ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ มีระบบลายหัวเจาะด้วย <coughs> มีลายหัวเจาะกระแทกให้ครับ รุ่นนี้มีลายหัวเจาะกระแทกสำเร็จรูปมาจาก รถเลยนะครับ นี่ผ่านด้านหน้าครับ แล้วก็เป็นเบาะสปริง รายละเอียดต่างๆก็ครบนะครับ เดี๋ยวจะแพนให้ดูอีกรอบ ช้าๆ เรื่องรายละเอียดต่างๆ จะลงไว้ทางด้านใต้คลิปนะครับ สามารถทักมาดูรูปเบอร์โทรได้นะครับ ที่ ID Line ด้านใต้คลิปเลยครับ หรือเบอร์โทร 086-1602189 นะครับ นี่พาดูรอบๆคันนะครับ ว่าสวยขนาดไหน <coughs> ดู รอบๆไกลๆครับ จะเห็นทรงรถว่า สภาพเป็นยังไง คันนี้ถ้าใครไปดูป้ายแดงลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับ สภาพสวยจริงครับ เดิมมาก เดิมแบบเดิมสนิทเลยฮะคันนี้สำหรับคันนี้นะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ของผมเปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวัน โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เข้ามาลองได้ทุกวัน ก็สวัสดีครับที่โทรหรือติดต่อเข้ามานะครับ นี่สีเดิมๆเขาเลยครับ สีเดิมๆ สีเดิมๆครับ เนี่ยเบาะอะไรก็ยังสวยหมดนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับคันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจ พยายามจะรีวิวให้ครบทุกคันนะคะ สวัสดีครับ